หมอก็
เจ้า
ไปง่ายมาก หน้าตาจัดเตี้ย ผิวพรรณเนียนเลยเหรอ
โอ้ หน้าตาน้องดีขึ้นไหมก็ จำได้มันก็ตอนนั้นที่ว่าน้องเป็นสิวเยอะมากเลยอะมันก็
แดงหมดอะตอนนั้น
เจ้า ใช่ ใช่ ตอนนั้นเป็นสิวเยอะมากเลยเนาะ
แดงปะเลอะปะเลอะ
เจ้า กะคนหมดหมู่บ้านเนี่ย มาถามแม่น้องว่า น้องเภสัชเฌอเอม ทำไมสิวขึ้นเยอะจังเลย หรือว่าเขาเป็นโรคอะหยังก่อ อี้เนี่ย เหมือนกับที่อาต๋อยบอกว่าคนข้างบ้านของอาต๋อยอะ ถามอาต๋อยว่า
เขาถามว่า ถามผมว่า ต้อย หน้าตาเขายังไม่แต่สิวแดงปะเลอะปะเลอะ เขายังบ่ยาตัวเองหรอก
ใช่ อันเนี้ย
เขาก็ยา เขาก็ยา
แม่น
เขาเป็นหมอ จะได้บ่ยา
เนี่ย ถ้าเป็นสิวนะเจ้าทุกคน บางทีนี่คือเขาแบบพยายามยานะ แต่ว่ามันบ่หายสักทีเนาะ หากว่าการรักษาสิวนั่นมันรักษาผิดนะเจ้า บางคนเนี่ยใค่หายสิว ฮู้กะว่าใค่หายสิว ไปเซาะผ่อตังเฟซตังไลน์ อันนั้นเยียะหื้อสิวหายโวย อันนี้เยียะหื้อลดการหมองคล้ำ อันนั้นอันนี้นะ แต่ว่าผลปรากฏไปซื้ออะหยังหมู่นั้นน่ะ เยียะหื้อตัวเองหน้าเห่อเป็นสิวแหม แต่น้องเภสัชเฌอเอมเนี่ยเป็นสิวเกี่ยวกับฮอร์โมน น้องบ่ได้ไปซื้อควายอย่างที่เขาว่านะ อันเนี้ยถ้าเฮารักษาถูกจุดนะ เฮาก็จะเยียะหื้อสิวเนี่ยมันค่อยๆ ค่อยๆ หายไป แน่นอนเจ้า หลุมสิวเนี่ยมันก็ยังมีพ่อง ถึงแม้ว่ามันจะหายไปเมินเนาะ
แต่มันบ่ค่อยนักก็
ใช่ มันบ่ค่อยนักแล้ว
ผ่อไกลๆ ก็บ่ได้หัน
เจ้า เนี่ยน้องจะบอกว่าใผก็ตามที่ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสิวนะเจ้า เข้ามาปรึกษาน้องเภสัชเฌอเอมในร้านนะเจ้า เฮาจะต้องผ่อก่อนนะ ประเมินผ่อก่อนว่าใผเป็นนักเป็นน้อย บ่ใจ้ว่าถามกันว่าจะเอายาหยังมารักษาสิว มันตอบบ่ได้
แม่นเนาะ
บางคนค่ะ เป็นสิวเกิดจากสาเหตุติดสารสเตียรอยด์กา บางคนเกี่ยวกับฮอร์โมนกา หรือว่าบางคนเป็นสิวหนุ่มสิวสาวก็จะต้องรักษาหื้อมันถูกต้อง ไอ้บางคนนี่ใค่หาย เซาะหาหยังบ่จะมั่ว ล่าสุดนะ ต๋อยฮู้ก่อ ลูกค้ามาถามน้องว่า มีกางเกงในรักษาสิวก่อ โอ้ อันนี้นะ อันนั้นคนไม่รักษาจะได้หรอ มันก็ เนี่ย อันนี้เลยเจ้า น้องบอกเลยว่า เนี่ย หน้าน้องเนียนขึ้นได้เพราะตัวนี้ ตัวนี้คือหยัง คอลลาเจนเจ็ดระบบ มันมีคอลลาเจนอยู่ คอลลาเจนนี่คือเป็นกรดอะมิโนนะ เยียะหื้อไปซ่อมแซมส่วนตี้สึกหรอ เวลาเฮาเป็นไอ้สิวเนี่ย มันมีการอักเสบในเซลล์เนี่ย อันเนี้ย 7,000 มิลลิกรัมเนี่ย เข้าไปซ่อมแซมตรงส่วนตี้ว่ามันมีการสึกหรอ มันก็เลยเยียะหื้อหน้าเนียนขึ้น แล้วอันนี้นะ อันเนี้ย แอลกลูตาไทโอนนี่ หน้ามันเป็นสิวมันจะม่าน อันเนี้ยไปจ้วยผลัดเซลล์ผิว เยียะหื้อผิวผ่องขึ้น อย่างตี้อาต๋อยถามน้องว่า หน้าหยังมาเนียน หน้าหยังมาผ่องขึ้นหรอ นี่นะ แล้วก็แอลกลูตามีน แอลไลซีน แล้วก็ตัวซิงค์เนี่ย มันเยียะหื้อสิวอะแห้งโวย อันเนี้ย แล้วนอกจากนี้นะ ใผตี้ว่าบ่เป๋นสิวนะเจ้า กิ๋นตั๋วนี้ได้หยังพ่อง เกี่ยวกับฝ้า บางคนเป๋นฝ้านะ เอาถอย อันนี้บอกเลยว่าเขามีไพบากอยู่ มีงานวิจัยเลยว่ากิ๋นติดต่อกั๋นประมาณสัก 2 สัปดาห์ ฝ้าจ๋างได้ เพราะว่ามันไปลดก๋านเกิดฝ้าได้ ก็นี่กะไอ้ตี้ว่ามันจะเกิดฝ้าแหมใหม่เนี่ย มันก็จะบ่ค่อยจะเกิดแล้วอี้เนี่ย ถ้าใผตี้ว่าบ่ได้เป๋นสิวนะ ก็จะได้ประโยชน์จากตั๋วเนี่ยอยู่เจ็ดอย่าง นั่นก็คือ อันตี้นึ่งสิวก่อน เพราะว่าข้าเจ้าเภสัชเฌอเอมเป๋นสิวเนาะ อันตี้สองฝ้า อันนี้บ่ได้เป๋นฝ้า อันตี้สามผิว เนี่ย ผิวผ่องขึ้น อันตี้สี่ผม ผมจะบ่ค่อยร่วง บางทีเวลาเฮาสระผมเนาะ เฮาก็ต้องใจ๊ไดร์เป่าผมเนี่ย มันฮ้อนอะ มันก็มีพ่องตี้ว่าผมร่วงเนาะ อันตี้ห้า ริ้วรอย อายุ 30 ป๋ายแล้วนะ อยู่นี่นะ ก็อาจจะต้องเริ่มมีละริ้วรอย ก็เอาตั๋วนี้เข้าไปเติม ชะลอก๋านแก่ จะได้บ่เฒ่าไง ดีก่อ <laughs> แล้วก็ข้อตี้เจ็ด ข้อต่อ อย่างเช่นเนี่ย ปวดหัวเข่าเนี่ย จ้วยได้ แล้วก็อันตี้แปดนี่คือแถม คือบำรุงสายตาด้วยเมริโก อันเนี้ยดีมากเลย เอาต่อย เนี่ย หน้าน้องเนียนขึ้นมันก็ร้อง
หน้าเนียนมัน
เข้าท่าเนาะ
โหนกแก้มโหนกตุ้ม
ใช่ เนี่ย เข้าท่าเลย